วันนี้ถ้าเราดูอ่ะเราจะน่าตกใจมากว่ามีบริษัทที่ไม่สามารถจะยืนพื้น ผ่านความเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆแปลว่าองค์กรที่เราเคยเห็นเป็นอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยอยู่ดีๆก็ล้มหายตายจากไปถ้าเราไปดูในในใน NASDAQ หรือดูในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าธุรกิจไม่สามารถที่จะยืนพื้นในความเปลี่ยนแปลงได้ ตัวคนเองก็เหมือนกันเราเจอหลายคนใช่ไหมที่พอเจอความเปลี่ยนแปลงแล้วเขาไม่สามารถจะยืนพื้นสร้าง value สร้างคุณค่าได้หรือว่า เอส เอ็ม อี ที่ปิดตัวลงอ่ะ พวกนี้เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนหมด คือมันเรื่องความยั่งยืนมันเริ่มต้นจากวิชาการเวลาเราพูดแบบวิชาการมันก็วิชาการอ่ะแต่จริงๆถ้าเรามานึกดูดีๆอ่ะมันคืออยู่ในชีวิตที่เราที่เราใช้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เรียกมันว่า sustainability หรือความยั่งยืน คือจริงๆอ่ะขั้นแรกเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่อง ซี เอส อาร์ มันไม่ได้เป็นเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวผมอยากให้มองความยั่งยืนมันคือการมีชีวิตอยู่รอดได้กลับไปที่คอนเซปต์ของความยั่งยืนเลยคือไม่ว่าจะเจอความเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามเนี่ย องค์กรคุณยังอยู่รอดไปได้หรือว่าคนยังอยู่รอดไปได้วันนี้ถ้าเราดูอ่ะเราจะน่าตกใจมากว่ามีบริษัทที่ไม่สามารถจะยืนพื้น ผ่านความเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆแปลว่าองค์กรที่เราเคยเห็นเป็นอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยอยู่ดีๆก็ล้มหายตายจากไปถ้าเราไปดูในในใน NASDAQ หรือดูในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าธุรกิจไม่สามารถที่จะยืนพื้นในความเปลี่ยนแปลงได้ ตัวคนเองก็เหมือนกันเราเจอหลายคนใช่ไหมที่พอเจอความเปลี่ยนแปลงแล้วเขาไม่สามารถจะยืนพื้นสร้าง value สร้างคุณค่าได้หรือว่า เอส เอ็ม อี ที่ปิดตัวลงอ่ะ พวกนี้เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนหมดเพราะนั้นเราบอกว่าความยั่งยืนคือเทรนด์ไหมการอยู่รอดคือเทรนด์ไหมไม่เทรนด์นะคือการอยู่รอดคือทุกวันนี้เราจะอยู่รอดยังไงเราจะมีกินไหมเนี่ยเพราะนั้นมันคือชีวิตแต่ถามว่าวันนี้จะอยู่รอดยังไงมันก็คือการอยู่รอดก็คือการที่เราตอบสนอง stakeholders ได้เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเราบอกว่าความยั่งยืนคือตอบสนองลูกค้าลูกค้าซื้อของเราขายของจบ
กำไรคือความยั่งยืน
สมัยก่อนบอกกำไรคือความยั่งยืนแต่สมัยนี้ไอ้กำไรอย่างเดียวแล้วทำไมมันเจ๊งธุรกิจมันไปไม่ได้เพราะอะไรกำไรอย่างเดียวมันเป็นกำไรระยะสั้นเดี๋ยวนี้คนตั้งคำถามมากขึ้นมากกว่าแค่ผลกำไรอย่างเดียวก็คือเฮ้ยองค์กรคุณทำงานอะไรให้กับเอ้ยทำ value ความคุณค่าอะไรให้กับคนอื่นบ้าง เด็กเก่งๆจะไปทำงานก็อยากจะทำงานกับองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคมใช่ไหมครับแล้วก็ความคาดหวังมันสูงขึ้นตามขนาดองค์กรบางทีเราบอกว่าเฮ้ยเราทำถูกกฎหมาย บอกให้คุณถูกกฎหมายไม่ได้คุณเป็นผู้นำคุณต้อง lead the change คุณต้องเป็นตัวอย่างที่ทำมากกว่ากฎหมายเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บอกว่า เราควรทำไหมอ่ะมันเป็นการต้องทำเพื่อให้เรามีชีวิตรอดอยู่ได้มันเหมือนกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่บอกว่าสมัยก่อนเวลาเราพูดเรื่อง อย่าตัดป่าผมเคยดูถ้าเราดูคลิปตอนเด็กๆมันจะมีแบบรณรงค์อย่าตัดป่าอย่าทำนู่นอย่าทำนี่อาจเป็นเทรนด์หรือเปล่าแต่ตอนนี้คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านเลยมันไม่ได้เคาะอยู่หน้าบ้านด้วยมันเข้ามาในบ้านแล้วอะบ้านเราเดี๋ยวนี้มีเครื่องกรองอากาศนี่เป็นเรื่องปกติอะมัน Amazing ไหม อยู่ดีๆทุกบ้านก็มีเครื่องกรองอากาศเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วไง เราเจอปัญหาเรื่อง Fake News เราเจอปัญหาเรื่องการที่คนหลอกลวงกันทางอินเทอร์เน็ตอ่ะมันเข้ามาถึงลูกเราอ่ะ เข้ามาถึงพ่อแม่เราที่โดนหลอกในบัญชีเพราะนั้นวันนี้ผมคิดว่าเรื่องของความยั่งยืนอ่ะเราอย่าไปพูดให้มันเป็น image เป็นแบรนด์เป็น เป็นในเชิงของ ซี เอส อาร์ แต่วันนี้ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมที่กำลังพูดถึงอ่ะมันมันฝังรากลึกเข้ามาในในชีวิตเราอ่ะ เรากำลังเจอปัญหาที่น้ำกำลังขึ้น เนี่ยแถวสมุทรสาครกรุงเทพแถวตรงนั้นเราจะอยู่ยังไงในสามปีห้าปีมันคือเทรนด์หรือมันคือกระทบชีวิตเราจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ image นะคือมันจะท่วมบ้านเราอยู่แล้วอะแล้วเราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงเกษตรกรเราเจอ ฝนตกแบบ rain bomb ตกมาแบบมโหฬารแล้วบทจะแล้งก็อะไรนะเอลนิโยลานิญาคิดดูนะว่าปัญหาความยั่งยืนกระทบเราแค่ไหนตอนที่น้ำท่วม เราเสียหายไปกี่ล้านล้านกระทบกี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี การที่น้ำท่วมครั้งนั้นเชื่อไหมว่าบริษัทญี่ปุ่นหรืออีกหลายบริษัทอ่ะย้ายฐานการผลิตไปสำรองอีกที่หนึ่งเพราะรู้ว่าถ้าน้ำท่วมอีกทีเขาเดือดร้อนเขาเริ่มวางแผนมีไซต์สำรองมีย้ายฐานฐานการผลิตเพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องคิดว่ามันเป็นเนื้อเดียวกับธุรกิจมันเป็นเนื้อเดียวกับการทำงานมันไม่ใช่เทรนด์มันไม่ใช่แฟชั่นมันอาจจะสตาร์ทจากแฟชั่นแต่วันนี้มันพิสูจแล้วพิสูจน์แล้วว่ามันอยู่ในชีวิตเราจริงๆ
อืมๆแสดงว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีวิธี present หรือว่าวิธีพูดที่มันดูเป็นแบบ image มากเกินไปไหม
คือมันเรื่องความยั่งยืนมันเริ่มต้นจากวิชาการเวลาเราพูดแบบวิชาการมันก็วิชาการอ่ะแต่จริงๆถ้าเรามานึกดูดีๆอ่ะมันคืออยู่ในชีวิตที่เราที่เราใช้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เรียกมันว่า sustainability หรือความยั่งยืนคือเทอมอ่ะคำศัพท์อ่ะมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ถ้าเราดูจริงๆอ่ะความยั่งยืนมันก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเรื่องของการใช้ชีวิตที่จัดการความเสี่ยงการใช้ชีวิตที่เราเข้าใจคนรอบข้างตอบสนองคนทั้ง ecosystem ได้ให้มันไปด้วยกันคือรอดคนเดียวมันก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องให้ทั้ง ecosystem มันไปได้อย่างเงี้ยครับ